สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาย้อนรอยนะครับเหรียญเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนณวัดโคกเดื่ออำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ นะครับต้องเรียกว่าเป็นเหรียญเจริญพร ล่างวัดแตกนะครับ วี สอง นะครับ และวันนี้นะครับในช่วงท้ายคลิปดูคลิปให้จบนะครับจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นั้น ติดตามกันได้ ในคลิปนี้กันเลยครับ อ่ะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่วัดโคกเดื่อนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาเจอพระมหากมลนะเจ้าวาดวัดโคกเดื่อองค์ปัจจุบันนะครับซึ่งที่วัดนี้มีความสำคัญมากๆวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราได้มาเสกเหรียญเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนที่นี่ซึ่งวันนั้นต้องบอกเลยว่าวัดแตกคนล้นหลามมากเลย
ใช่ครับ
นะครับคนมานั่งรอตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายน ห้าโมงเย็นนะคิวแรกที่ผมมาเจอนะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยววันนี้เรามีเหรียญตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะครับสำหรับเหรียญเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนนะครับนอกจากสร้างโรงเรียนแล้ววันนั้นน่ะเรายังมีนะครับบางส่วนนะครับ บูรณะศาลาใช่ไหมครับพระอาจารย์
ครับ ศาลาหลวงพ่อเดิมที่ท่านสร้างไว้แล้วก็อุโบสถ
ครับ
อ่าที่หลวงปู่หลวงปู่เดิมท่านสร้าง
หลวงปู่เดิมท่านสร้างไว้
ครับ
ที่วัดนี้
ใช่ครับ
เมื่อสองสี่
อ่าสองสี่หกหกครับ
สองสี่หกหกโอ้โหเก่าแก่มากเลยนะร้อยกว่าปีนะครับแล้วก็มีศาลาหลังเก่า
ศาลาเก่าสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม
ซึ่ง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเราเอากระเบื้องศาลาเนี้ย
ใช่ครับ
นะครับมาเป็นมวลชนวนมวลสารในการบดทำสมเด็จนะครับ กระเบื้องศาลาซึ่งเสกในวันเดียวกันเลยวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
ก็คือพร้อมกับเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนเจริญพรล่างวัดแตกที่โคกเดื่อนี่แหละ
ครับ
คือวัดแตกต้องบอกวัดแตกที่คนเยอะมากๆนะครับวันนั้นเยอะมากๆนะครับคือตอนจองเนี่ยเหรียญเจริญพรล่างเนี่ย ตอนนั้นคือลังละ สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็นะครับวันที่พระออกเนี่ยผมขายได้เหรียญละ สองพัน ก็คือลังละ สองแสน แต่ว่าคุณโอเล่เนี่ยขายได้เหรียญละ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทคือลังละ สี่แสน กว่าบาทเลยในวันนั้นนะครับซึ่งบอกว่าเป็นทวีคูณมากเนื่องจากวัดที่เนี่ยนะครับมีความ นะครับเชื่อมโยงกับนะครับหลวงพ่อเดิม
ใช่ครับ
นะครับซึ่งเป็นอาจารย์หลวงปู่พัด
ใช่ครับ
นะครับวัดห้วยด้วนนะครับนะครับแล้วก็ที่นี่มีเจ้าวาดนะครับเป็นหลวงพ่อโหมดนะครับแล้วก็หลวงพ่อโอนด้วยใช่ไหมครับหลวงพ่อโหมดนี่ก็คือ
เป็นเป็นเพื่อนถ้าพูดภาษาภาษาเรา
เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนหลวงพ่อเดิมแต่ว่าพรรษาจะน้อยกว่าแล้วก็ไปเรียน
กับหลวงปู่เทศ
กับหลวงปู่เทศนะครับวัดสาทะเลนะครับซึ่งเป็นศักดิ์เป็นทวดเขาเรียกทวดไหมครับ
วัดสาทะเล อ่าเป็นเป็นอาจารย์ทวด
เป็นอาจารย์ทวดของหลวงพ่อพ่อพาดหลวงปู่พาดของเรานะครับเนี่ยก็มีความเชื่อมโยงกันมาแบบนี้นะครับก็เลยทำให้เป็นที่เคารพศรัทธาและผมบอกเลยว่าที่วัดเนี้ย วัดโคกเดื่อเนี่ยมีความสำคัญก็คือมีนะครับ
รูปเหมือน
รูปเหมือนหลวงพ่อเดิม
เท่าองค์จริง
ขนาดเท่าองค์จริงนะครับซึ่งมีทั้งหมดสร้างทั้งหมดสี่องค์
ใช่ครับ
นะครับองค์ที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่วัดหนองโพนะครับต้นตำรับเลยนะครับองค์ที่สอง
วัดเขาทอง
อยู่ที่วัดเขาทอง
อำเภอพยุหะ
นะครับ อำเภอพยุหคีรีนะครับองค์ที่สาม
วัดโคกเดื่อ
อยู่ที่วัดโคกเดื่อนะครับคือวัดแห่งนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมซึ่งจริงๆพระองค์นี้ต้องอยู่ในห้องนิรภัยอย่างดีไม่ได้เปิดให้เข้าไปแบบง่ายๆนะครับแต่ให้มาสามารถกราบไหว้ได้อะไรได้นะครับภายนอกได้ส่วนองค์ที่สี่อยู่ที่ไหนครับ
วัดหนองกลับครับ
วัดหนองกลับนะครับอีกอำเภอหนองบัวนะครับสี่องค์นะครับ
บัว
เดี๋ยวเราจะพา เข้าไปชมด้านในแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาให้ดูเหรียญเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้ดูให้ดูเหรียญหรือดูเหรียญก่อนดีกว่าเนาะ
ดูเหรียญก่อนก็ได้
ดูเหรียญก่อนเลยเราจะได้นะครับเก็บเหรียญทีเดียวเลยนะครับอ่ะขออนุญาตนะครับพระอาจารย์นิดหนึ่งนี่
ด้านด้านบนเลย
นะครับวางด้านบนเลยนะครับอันเนี้ยเหรียญนะครับเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนคำว่าเจริญพรล่างคือมีคำว่าเจริญพรอยู่ด้านล่างนะครับจะประกอบด้วยสามพิมพ์ด้วยกันพิมพ์แรกนะครับเป็นพิมพ์ครึ่งองค์ขอบปล้องอ้อยนะครับเดี๋ยวดูอันนี้แล้วกันจะจะชัดกว่าพิมพ์ครึ่งองค์ขอบปล้องอ้อยอย่างนี้นะครับ นะครับเห็นไหมครับพิมพ์ครึ่งองค์ปล้องอ้อยนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมมากเพราะว่าหน้าหลวงปู่พัดมีความคมชัดนะครับและก็อีกหนึ่งพิมพ์ก็จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับขอบเรียบนะครับเป็นหน้าเดียวกันเลยแต่ว่าเป็นขอบเรียบอันเนี้ยความนิยมก็จะลองลงมาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าในยุคแรกๆที่นะครับคุณเอวุฒิศิลป์และคุณป๋องสุพรรณทำพระเนี่ยจะเป็นนะครับพิมพ์ขอบเรียบทั้งหมดแล้วก็มาขยับทำป้องอ้อยเป็นรุ่นแรกที่ทำขอบป้องอ้อยก็เลยนะครับมีความฮือฮามากนะครับพิมพ์นี้นะแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับก็จะเป็นพิมพ์นะครับเต็มองค์นะครับพิมพ์เต็มองค์เนี่ยนะครับแล้วก็ขอบเรียบเนี่ยหน้าหลวงพ่อจะเล็กทำให้ความคมชัดจะน้อยกว่าครึ่งองค์ดังนั้นพิมพ์ครึ่งองค์จะได้รับความนิยมกว่าอันนี้แล้วแต่ชอบนะแต่บางคนก็ชอบพิมพ์เต็มองค์ฉะนั้นแล้วในลังหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยก็จะลุ้นพิมพ์ครึ่งองค์ป้องอ้อยครึ่งองค์ขอบเรียบแล้วก็เต็มองค์ก็เลยทำให้มีความเนาะคนไทยอ่ะคนไทยก็ชอบลุ้นชอบลุ้นเอ๊ะจะได้เนื้อเงินในในลังอ่ะมีเนื้อเงินสามเหรียญนะครับก็จะลุ้นเนื้อเงินลงยาสีแดงเนื้อเงินลงยาจีวรหรือเนื้อเงินบริสุทธิ์เนื้อเงินต่อเก้ารอบเนื้อเงินไม่ตัดปีกแล้วก็แต่ละพิมพ์สามพิมพ์มันมีความสนุกมีความลุ้นมันก็เลยจากจองลังละ สองหมื่น มันกลายเป็นลังละสี่แสนได้ณวันนั้นนะครับแต่วันนี้ น้อยๆเลยอ่ะสองแสนผมกล้าซื้อ
อืม
ใครมีซีลเดิมๆยกลังสองแสนผมซื้อนะครับวันนี้
ครับ
นะครับยังไปได้นะครับ
สวย
แล้วก็อีกอีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือเอากระเบื้องศาลา
ใช่
นะครับมาบดทำมวลสารนี่เลยสมเด็จบอกว่าสมเด็จกระเบื้องศาลาหลังเก่าหลวงพ่อเดิมนะครับนะครับอันนี้ก็จะประกอบด้วยสามนะครับเป็นเป็นกระเบื้องศาลาเพียวๆเลยก็จะเป็นอย่างนี้ครับออกเป็นผงกระเบื้องศาลานะครับมวลสารต่างๆนะครับร้อยแปดใส่เข้าไปสวยงามมากนะครับแล้วก็จะมีว่านกากยายักษ์เนี่ยก็จะเป็นออกสีดำนะฮะนะครับอันนี้ก็จะสร้างนะครับห้าร้อยองค์นะครับอันนี้สร้างหมื่นองค์นะครับนะครับอันนี้ก็จะสร้างนะครับพันองค์นะครับอันนี้เป็น เป็นกระเบื้องศาลานี่แหละแต่ใส่ผงเรืองแสงเข้าไป
อ่า
ถ้ารับแสงปุ๊บแล้วปิดไฟเนี่ยจะเห็นเรืองแสงอันนี้ได้รับความนิยมมากตอนออกวัดในองค์ละร้อยหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับหลังจากได้ได้เงินตามวัตถุประสงค์แล้วเราไปทำศาลาเพื่อจะนำหลวงพ่อเดิมองค์ที่เรากล่าวถึงเนี้ยที่เราจะเข้าไปกราบไหว้เนี้ยนะครับ
ครับ
ไปประดิษฐานด้านล่าง
ใช่ครับ
นะครับซึ่ง ผมบอกเลยว่าสมเขาเรียกว่าสมอะไรนะสมเกียรติสมฐานะมากเพราะว่าโอ้โหสวยมากผมดูรายงานจากกรมศิลป์มาทำหรือเปล่าครับ
ครับ
เป็นอาจารย์
แล้วก็ได้อาจารย์อาจารย์วนิยาอาจารย์วนิดาซึ่งเป็น
อาจารย์วนิดา
เป็นศิลปินแห่งชาติ
เป็นศิลปินแห่งชาติมาออกแบบมาควบคุมงานให้ทั้งหมดเลย
ใช่ ทั้งอาจารย์บัญชาด้วย
และอาจารย์บัญชาด้วยนะครับซึ่งเป็น ศิลปินแห่งชาติใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็
โอ้โหต้องบอกว่าสวยมาก
ครับ
นะครับโอ้โหนะครับแล้วผมจะเอาภาพบรรยากาศเดี๋ยวผมจะแทรกภาพบรรยากาศในวันที่เสกเจริญพรล่างวัดแตกนะครับให้ดูด้วยนะครับว่าคนเยอะแค่ไหนนะครับได้ฝากติดตามด้วยนะครับ
เยอะมากเพราะว่าในกลางคืนอีช่วงจัดงานก็ไม่ได้ก็จะมีคนเท่าไหร่พอ
อ่า
ช่วงเช้าตื่นมากลับจะ
ตกใจเลยอ่ะโอ้โหคนเต็มเลย
คนเยอะมาก เพราะว่าไม่เคยได้จัดงานใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
คนเต็มเลย นะครับและต้องบอกว่าแดดร้อนมากกว่านั้นแต่คนไม่ยอมเลยเนาะ
อ้าววันนั้น ด้วยด้วยด้วยแรงศรัท
ด้วยแรงศรัทธาคนนั่งนี่เต็มไม่หมดเลยนะครับวันนั้นเราก็เอากำลังทหารตำรวจมาเกือบร้อยนาย
ใช่ครับ
ควบคุมไม่อยู่ด้วยโอ้โห
หลวงปู่เห็นเนี่ยหลวงปู่น้ำตาไหลเลย
หลวงปู่น้ำตาไหลเลยอาจารย์ป๋องสุพรรณก็มาหลวงปู่พัดก็มานะครับหลวงพ่อสุนทรก็มาหลวงปู่จิ๋ววัดเขาตะเงาะก็มานะครับพระมหาสุรศักดิ์ก็มานะครับโอ้โหเยอะมากเกจิคณาจารย์ต่างๆมาในโบสถ์หลังเก่า
เยอะ ใช่ เสกใน โบสถ์
ในโบสถ์หลังเก่าสองสี่หกหก
สองสี่หกหก
สองสี่หกหกหลังเก่าโอ้โหต้องบอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มีความเข้มขลังแล้วก็ได้นมัสการเขาเรียกว่าอัญเชิญ
วันนั้นก็นิมนต์รูปรูปเหมือนของ
รูปเหมือนหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองลงไปที่โบสถ์อันศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วย
ใช่ ใช่ ครับแล้ว
นะครับก็เลยทำให้เหรียญนี้ได้รับความสนใจได้รับความนิยมต้องบอกว่าเหรียญนี้ เกิดประสบการณ์ต่างๆมากมายผ่านไปปีนึงเนี่ยเกิดประสบการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะรอดตายด้วยหลายๆเหตุการณ์แล้วกันนะครับอาจจะ
ครับ
ด้วยด้วยความโชคดีก็ได้อาจจะด้วยความบังเอิญก็ได้แต่ว่านะครับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่พัดก็มีความเชื่อว่านะครับก็เพราะเหรียญนะครับหลวงปู่พัดซึ่งมีการสืบทอดพุทธคมตั้งแต่หลวงปู่เทศ
ครับ
นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อโหมดนะครับ หลวงพ่อโอนนะครับแล้วก็หลวงปู่พัดรวมถึงคณาจารย์ที่มาเสกในวันนั้นทั้งหมดนะครับทั้งปวงนะครับนะครับเนื้อทีใดคือศรัทธามีบารมีถึงเกิดนะครับถ้าไม่ศรัทธาก็แขวนไปก็เท่านั้นแหละนะครับ
ถูกต้องครับ
นะครับอันนี้ก็คือเหรียญที่เราพามาชมนะครับย้อนรอยเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนแล้วก็นะครับสมเด็จนะครับ กระเบื้องหลังเก่าหลวงพ่อเดิมนะครับทั้งสามแบบนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะให้พระอาจารย์นะครับพาเข้าไปชม นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึง
หลวงพ่อเดิมนะครับนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราพาตามกันเข้าไปดูนะฮะเดี๋ยวไปไปด้วยกันเลยนะครับ
เกิดนครสวรรค์เพจไลฟ์สด ให้เช่า รับเช่าแบ่งปัน พระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดนครสวรรค์ FC ศิษย์หลวงปู่พัดบุญยกาโม ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม เกิดนครสวรรค์